เป็นนักแสดง Power Teen รุ่นแรก
ครับ
ของช่องสาม
อืม
เป็นไงคะตอนนั้นอยู่ในยุคที่เฟื่องฟูของช่องสามมาก
อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เขากำลังเฟ้นหายังบัตรรุ่นใหม่ช่อง 3แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกเลือกเข้าไปตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบโอ้
ๆค่ะ
มีละครมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ว่าทุกคนน่าจะจำได้เลยว่าจะต้องมีแก๊งนี้แน่นอน Power Teen ก็จะมีใครบ้างเอ่ย
เป็นพี่ปอทฤษฎี
พี่แปว
นะครับแพทณปภา
แพท
พลอยชิดจันทร์แมนการินตะวริศโกศินทร์ราชกรมมากกี้ เมจิที่
เมจิ
แพงพชนิดา
ใช่
อ่าฮะประมาณนี้ป่ะ
ประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรุ่นสองรุ่นสามมาแต่รุ่นพี่ว่านั่นก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม ใช่ครับ อืม
ซึ่งเด็กๆยุคใหม่ไม่น่าจะรู้จักเนาะ
ผมไม่รู้จักแล้วตอนนี้เขาก็ไม่รู้จักผมแล้วล่ะมันจะอีกวัยนึงแล้ว
เออเป็นไงบ้างในยุคนั้นที่แบบมีงานก็เรียกว่าทุกคนงานแน่นมาก
ตอนนั้นก็เป็นช่วง ที่ถือว่า ดีสุดช่วงหนึ่งในชีวิตของผมในเรื่องของการได้เข้ามามีโอกาสทำงานในวงการบันเทิงครับ
อืม อืมนั่นคือก้าวแรก
ก้าวแรกเลยในชีวิตเลย
ปีนั้นน่ะทุกคนมีงานเยอะมาก
ใช่ครับก็มีละครกันอย่างน้อยก็คนต้องสองเรื่องอ่ะในช่วงจังหวะที่ถ่ายใน1ปีเนี่ยต้องมีละครถ่ายพร้อมกัน2เรื่อง
ของ เออ โอ้โหแล้วหลังจากนั้นกี่ปีกว่าที่แบบ มันเป็นเด็กใหม่เนาะกว่าที่จะอยู่ตัวการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะตัวผมเองอ่ะ มันเหมือนเด็กเด็กสายวิทย์อ่ะ ที่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นสายศิลป์เนาะ
อืม
มันเลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่า มันยากมากในการปรับตัวสำหรับผมผมยังรู้สึกมีความเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมตลอดเวลามันมีความยากตลอดเวลาบางทีไปถ่ายละครนะยังรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้ถ่ายละครอีกแล้วเหรอมันเหมือนกับว่า มันพยายาม เป็นใช้คำนี้ดีกว่าพยายามเป็นแล้วก็พยายามมาไปเรื่อยๆมันก็จะมีกระแส
อืม
feedback ออกมาแบบอุ้ยเล่นแข็งเล่นอะไรเงี้ยครับเพราะด้วยความที่หนึ่งผมอาจจะเข้าใจตัวเองในวันที่ผมโตขึ้นเนาะ
อืม
ว่าในทุกๆวันนั้นนะอาจจะไม่ได้แบบ ถนัดทางนี้จริงๆ
อืม
นะครับแล้วก็ ยังรู้สึกว่า ปรับตัวตลอดเวลาอย่างที่พี่ปุ้ยถามไงว่าแบบเอ๊ะมันปรับตัวนานไหมกว่าจะแบบมา
เออ
โอเคอยู่ตัวผมว่าปรับตัวทั้งทุกวันเลย
อืม
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตผม เพราะว่าตื่นเช้ามาไม่อยากไปถ่ายละคร
อืม โอ้ฮะ แต่มันมาพร้อมชื่อเสียงกับเงินทองเลยนะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ
คือตอนนั้นมันไม่ได้มองลึกแบบนั้นไงมันไม่ได้มองลึกว่าสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับเงินทองแต่มันมองแค่ว่าสิ่งที่ทำมันเป็นสิ่งที่ชอบจริงหรือเปล่า
อืม อืม
เราก็เริ่มถามตัวเองเยอะมากแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ถนัดแน่ๆเลย แล้วก็พยายามแบบเล่นละครทุกวันตื่นเช้ามาโอ้วันนี้ไม่อยากไปอาจจะไปเจอกองถ่ายที่
อืม
ดุดันหรือดุเราหรือเคี่ยนเราว่าแบบเอ้ยคุณต้องเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นแบบ
อา เออ
รุ่นหนึ่งที่เก่งที่สุดรุ่นหนึ่งที่
ความคาดหวังมันเยอะ
วางความคาดหวังมันเยอะและด้วยความที่ผมเองเนี่ย
เออ
เวลา ผมว่างานอาร์ตหรืองานศิลปินงานแบบพวกงานศิลปะพวกเนี้ยมันไม่ต้องเกิดความกดดันมันถึงทำงานออกมาได้ดี
เออ อือฮึ
แต่ผมแบบเป็นเด็กสายวิทย์ที่ต้อง1 2 3 4 5ไง
มีแผนวางแผนไว้ตลอดเวลาอา
สมมติว่าเดิน blocking นี้ต้องอย่างนี้หายใจอย่างนี้2ทีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะนึกออกไหม
เออๆ
ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า ไม่น่าจะใช่ทางเรา